สวัสดีค่ะ ช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ วันนี้ก็อยู่กับเอ่อร้านค้าเพิร์ลนะคะ ประจำวันที่ สอง ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด ค่ะ ก่อนอื่นเลยต้องขออนุญาตขอบคุณสมาชิกช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ ที่ทำการสมัครสมาชิกช่องแม่บ้านแล้วก็ขอขอบคุณผู้ดูในทุกๆช่องทางด้วยนะคะ เป็นกำลังใจที่ดีมากๆเลยค่ะหากคุณกำลังมองหาร้านรับเติมเกม Black Desert แล้วแล้วก็แม่บ้านขออนุญาตแนะนำร้าน Super Special Shop นะคะ เติมถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะคะ ไม่ต้องใช้ ไอ ดี Password ด้วยช่องทางการติดต่อกับทางร้านนะคะ ก็มีทั้งในเพจ Facebook หรือว่าจะเป็น ไลน์ แอดก็ได้นะคะ สามารถติดต่อไปได้เลยนะ หรือหากใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับการเติมเงินนี้ก็สามารถสอบถามเขาได้เลยนะคะ ส่วนสำหรับเอ่อเรทราคานะคะ ก็จะเป็นตามนี้เลย ก็ราคาเนี่ยก็จะขึ้นขึ้นลงลงนะคะ เพราะฉะนั้นก็รบกวนตรวจสอบก่อนการเติมเงินทุกรอบนะคะ หากใครบอกว่าตามมาจากช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ ก็จะมีส่วนลดให้ด้วยนะคะสำหรับแพ็คราคา หนึ่งพัน ขึ้นไปนะ สำหรับวันนี้นะคะก็มีแพ็กเกจฮาโลวีนเข้ามานะคะ ซึ่งเร็วมากคือแบบเข้าตั้งแต่ต้นเดือนเลยหรือ แต่ว่ายังไม่มีแฟร์ใหม่นะคะ แล้วก็ยังไม่มีหนึ่งแถมหนึ่งนะคะส่วนแพ็กเกจฮาโลวีนเนี่ยมีน่าสนใจหลายแพ็คนะคะ หรือสำหรับคนที่อยากจะเก็บตกชุดเก่าเนี่ยก็ค่อนข้างแนะนำเนาะ เพราะว่ามันขายถึง สิบเจ็ด ตุลานะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดแบบใครสนใจแฟร์เก่าก็ต้องชั่งใจแล้วว่าจะรอดูแฟร์ใหม่หรือจะจัดเลย เพราะว่าอย่างที่บอกคือมันสิ้นเดือนมันก็น่าจะเป็นแฟร์ใหม่แล้วเนาะ คือถ้าเกิดแบบนั่นแหละ อ่ะไปชั่งใจกันดูอ่ะมาดูแพ็กเกจกันก่อนเลยค่ะ แพ็กเกจแรกนะคะ แพ็กเกจฮาโลวีนก็ราคา สามร้อยห้าสิบสอง บาท ได้กล่องสุ่มสองกล่องค่ะ เป็นกล่องฮาโลวีนหน้าขนลุกกับแผงมิติ ซึ่งเอ่อถามว่าคุ้มไหมกล่องเนี้ยมันเหมาะสำหรับคนที่อยากได้หินครอนเยอะๆอะไรแบบนี้นะคะ เพราะว่าหินครอนน้อยสุดจะเป็น สองร้อย อัน เยอะสุดจะเป็น ห้าพัน นะคะ แล้วก็จะมีเป็นแบบกล่องชุดเป็นสัตว์เลี้ยงนะคะ ประมาณนี้มีเฟลสแต็กด้วยนะคะ หนึ่งร้อย แล้วก็จะเป็นกล่องอาวุธชุดอะไรอย่างเงี้ยสำหรับคนที่อยากได้หรือว่าเอาไปย่อยนะคะ ไปถึงครอน แล้วก็ส่วนอันนี้ก็คล้ายๆกันนะคะ จะมีกล่องสลับชุดด้วยนะคะ มีกล่องสลับชุดหนึ่งกับสองนะฮะ ก็มีกล่องรับผจญภัยอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ อืม เอ่อ แพ็กเกจที่สองนะคะ ราคา สามร้อยห้าสิบสอง บาทเท่ากันนะคะ มีหินครอน เอ่อ อันนี้จะเป็นต่ำสุดหินครอน หนึ่งร้อยห้าสิบ อัน แล้วก็เฟสแต็ก ห้าสิบ ถึง หนึ่งร้อย นะคะ แล้วก็หินคอนดีสุด ห้าพัน ก้อนนะคะ แล้วก็กล่องฮาโลวีนเต็มเลยประมาณนี้ อืม แล้วก็มีพรคามาซิล สิบห้า วัน กล่องเสือแห่งโอมูล สิบห้า วันด้วยนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นกล่องเครื่องจักรของมานีนะคะ จะเป็น เอ่อ ได้ผลพอได้จากการทดลองของมานี แล้วก็จะมีสัตว์เลี้ยงเจ้าตัว TikTok ศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์ นะคะ แล้วก็จะเป็นกล่องชุดมานีหรือว่าหินครอน หนึ่งพัน เม็ดนะคะ แล้วก็กล่องพลังคามาซิลหรือหนังสือแห่งโอมูล สิบห้า วันเนาะ แล้วก็แพ็กเกจพรีเมียมนะคะ ที่น่าขนลุกราคา สามพั พันสามร้อยหกสิบ บาท อันนี้ก็จะเป็นเอ่อกล่องเลือกรับชุดพรีเมียมห้ากล่องจุกๆไปเลยนะคะ แล้วก็จะเลือกได้อีกว่าจะเอากล่องเลือกรับชุดพรีเมียมอีกหนึ่งกล่องหรือเฟสแต็กร้อยสี่สิบหนึ่งใบ แล้วก็หรือจะเอาเป็นร้อยสิบสองใบนะคะ ร้ายนะคะ อันนี้สำหรับคนชอบตีบวก แล้วก็แพ็กเกจพรีเมียมเดือนสิบนะคะ ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ บาท จะเป็นกล่องเลือกรับชุดพรีเมียมสามกล่องค่ะ แล้วก็สามารถเลือกห่อหินคอนได้นะคะ ว่าจะเอาแบบไหน เพราะห่อหินคอนเองก็มีหลายแบบนะคะ ก็เลือกเลยหรือเอาเป็นเฟสแต็กหนึ่ง เฟสแต็กหนึ่งร้อยหนึ่งใบนะคะ อ่ะ ต่อไปเป็นชุดนะคะ เดี๋ยวนะแม่บ้านอยู่ตัวราคานี้แล้วทำไมมันเอาชุดผู้ชายมาให้แม่บ้านอะไรเนี่ย เกิดอะไรขึ้น เอ๋ยหรือเราเลือกเพศได้ป่ะเดี๋ยวนี้เออ อันนี้แอบงง ปกติมันต้องเป็นตัวผู้ชายนะ วันนี้เกิดอะไรขึ้น อ๋อ แม่บ้านรู้แล้ว มันเป็นชุดโดซา ของโดซา อ๋อ โอเค โอเค แป๊บนึงนะ อ่ะ สำหรับทุกอาชีพนะคะ จะมีแค่กล่องชุดฟักทองค่ะ ราคา สี่ร้อย บาท จะเป็นชุดนี้นะคะ ประมาณนี้ แล้วก็กล่องชุดมานิดนะคะ ก็คือชุดเมื่อกี้ อ่ะ แล้วก็กล่องชุดบัดดี้นะคะ ชายหญิงและน้องชาย เอ๊ะ น้องชายไม่มีขอโทษ น้องชายจะมีมานิดกับฟักทองเนาะ สี่ร้อย บาท นี้ก็กล่องชุดแม่มดแก่ป่าค่ะ ถ้าเกิดอาชีพไหนไม่มีก็แสดงว่าใส่ไม่ได้นะคะ เนี่ย ตามรายชื่อประมาณนี้เลย ซึ่งชุดนี้แม่บ้านมีไปแล้ว อ่ะ เดี๋ยวต้องดูแยกแบบนี้ ทีนี้ เอ่อ ของโดซา มีเพิ่มมา อันนี้เขาเขียนเลยว่าชุดโดซา เซตชุดมานิดก็คือของโดซาคนเดียวเนาะ ราคา สี่ร้อย บาท แล้วก็ชุดสูทบัดดี้ของโดซานะคะ แล้วก็มีเพิ่มของสกอร่าเข้ามา แอบงงเหมือนกันว่าทำไมแบบ <laughs> เดี๋ยวก็โดซาชุดผู้ดูแลสุสานนะคะ เมื่อกี้ก็เลยงงเลย แล้วก็มีของสกอร่านะคะ อืม ราคา สี่ร้อย บาทหมดเลยนะคะ ลดจาก ห้าร้อย เหลือ สี่ร้อย แล้วก็สกอร่าชุดแม่มดแกะป่า อุ้ยทำไมนางใส่อันนี้เข้ามาก แม่บ้านก็เลยงงเมื่อกี้ว่า เอ๊ะ เราตัวตัวราคาเนียนี่นาอะไรอย่างงี้ โอเค เออ แพ็กเกจสัตว์เลี้ยงแรนะคะ ราคา สามร้อยเจ็ดสิบแปด บาท เออ เลือกได้สองตัวนะคะ เลือกซ้ำได้ จะมีน้องหมีขั้วโลก น้องเม่นนะคะ ลามาจับมาหมัวหน้าโจ หมาป่าบอรัม หมาป่าซีเวีย หมาป่าชาโด หมาป่าชาโด ชาโด เออ <laughs> แมวเกล็ดป่าหิมะนะคะ แมวป่าราตรี แมวป่าจันทราประมาณนี้ อืม แพ็กเกจสัตว์เลี้ยงคลาสสิกนะคะ ราคา สามร้อยแปด บาท เลือกได้สองตัวนะคะ ในแพ็กเกจจะมีน้องกระต่ายนุ่มนิ่ม น้องเป็ดฟองโด สิงน้อยนำโชค กระรอก เออ สุนัขเฝ้ายาเมเดีย สุนัขสเปเชียล แมวพระจันทร์เงา แล้วก็แมวบาเลนเซียสีขาวนะคะ อุ้ยน้องตาสองสีด้วย อืม ต่อไปเป็นแพ็กเกจเดือนสิบนะคะ อันนี้เหมือนเพิ่งมา น่าจะเพิ่งมานะ เออ ราคาสิบ silver ได้ไปเปลี่ยนภาษาพาหนะหนึ่งอัน เออ ถือว่าถูกนะคะ คุ้มหมดเกือบหมดเลยเนี่ย เอาจริงๆ แล้วก็มีใบเปลี่ยนทักษะสัตว์เลี้ยงหนึ่งอันสิบบาท แล้วก็น้ำตาของเอลิออนห้าอันสิบบาท เออความทรงจำของช่างนะคะ ห้าอันสิบบาท แล้วก็หนังสือลับแห่งช่างตีเหล็กสิบ เอ๊ะ อันนี้ เออ สามารถสกัดคำแนะนำของบานได้นะคะ สิบบาท แล้วก็น้ำตาแห่งสายลมสิบบาทนะคะ น้ำตาแห่งสายลมเนี่ยเอาไว้ฟื้นฟูพาหนะได้นะคะ แล้วก็คัมภีร์เพิ่มค่าประสบการณ์พาหนะสิบชั่วโมงหนึ่งใบนะคะสิบบาท yes ประมาณนี้ค่ะ โอเค อ่ะ มาดูช่องฮอตกันนิดนึง เพราะว่ามันจะมีบางอย่างที่ไม่ได้อยู่ตรงนั้นเนาะฮะ อันนี้เป็นแพ็กเกจปลายสัปดาห์ความถูกต้องช่างหนึ่งร้อยห้าสิบอันเจ็ดร้อยหกสิบสี่บาทค่ะ แล้วก็ เออ นี่นะ รวมอ่ะ อย่างที่อ่านไปเมื่อกี้นะคะ แล้วก็มีแยกของน้องชายชุดแฟรี่ฟักทองราคาสี่ร้อยบาทนะคะ เออ เซตชุดของเทมเมอร์แฟรี่ฟักทองนะ แล้วก็ของวิทย์นะคะ เซตชุดวิญญาณเจ้าสาว โอ้ โอเค แล้วก็มีประมาณนี้ อืม แล้วก็แม่มดน้อยชาลอต อันนี้จะเป็นน้องแมวสัตว์เลี้ยงค่ะ ราคาเจ็ดร้อย เอ้ย ขอโทษ ราคาสองร้อยเจ็ดสิบบาท เออ สัตว์เลี้ยงฮาโลวีนน่ะ มาเฉพาะช่วงฮาโลวีนนะคะ ซึ่งตอนช่วงอื่นก็การันตีให้ไม่ได้ว่าจะมาไหมเนาะ ส่วนสัตว์เลี้ยงขายถึงเจ็ดพฤศจิกายนนะคะ แล้วก็เป็น เออ พ่อบ้าน พ่อบ้านแบบ เออ สไตล์ อะไรนะ สไตล์ตัวตลกนะคะ ถ้าใครไม่ชอบก็ให้ผ่านนะคะ ราคาสามร้อยยี่สิบบาท ถ้าอย่างแม่บ้านก็คือไม่ชอบเหมือนกัน กลัว <laughs> แล้วก็ เออ สัตว์เลี้ยงอยากได้ตัวเนี้ย สุนัขเคเบลอสเนี่ย แต่แบบที่เต็มแล้ว น้องราคาเจ็ดร้อย เอ้ย เจ็ดร้อยอีกแหละ โอ้ เมา สองร้อยเจ็ดสิบบาทหมดเลยนะคะ ทุกตัว แล้วก็มีลูนี่ต้องคำสาป แล้วก็มีกอสปี้พาเนตอนนะคะ เป็นสัตว์เลี้ยงช่วงฮาโลวีนนะจ๊ะ อ่ะ แล้วก็เซ็ตเครื่องเรือนฮาโลวีนค่ะ เอามาขายให้เนาะ แต่ไม่ลดราคานะคะ ถ้าพูดสมมติใครจะเอาไปแต่งบงแต่งบ้านอะไรใดๆ ก็จัดไปเลยนะจ๊ะ แล้วก็ช่องเซลล์นะคะ ยังอยู่ ก็จะมีแต่ของมาในตำนาน สี่ร้อยแปดสิบแปด บาท ถึงวันที่ สิบเจ็ด ตุลา มีเซอร์เมดนะคะ มีใบเปลี่ยนสัมภาระยังอยู่ โอเค ประมาณนี้ ชุดบาดากาขายถึง อ้าว ชุดบาดากาเปลี่ยนวันเหรอ ตอนแรกมัน สิบ ตุลา โอเค ชุดบาดา ไม่ใช่ขอโทษ บาดากาและปีปาก <laughs> เห็นไหมแม่บ้านเมาไปแล้ว ขอโทษนะวันนี้เมาเมาหน่อย ชุด บี ดี ไนน์ เปลี่ยนวันนะคะ เป็น เป็นถึงวันปิดเซิร์ฟวันที่แปดนะคะทุกคน มีเวลาตัดสินใจถึงวันที่แปดตุลานะจ๊ะ อืม เพราะว่าตอนแรกมันปิดวันที่สิบไง ตอนนี้มาเปลี่ยนวันนะคะ ก็จะเป็นวันถึงวันที่แปดตุลาคมนะคะ โอเค สำหรับวันนี้ก็หมดแล้วนะคะ ร้านค้าเพิร์ลก็ คือเอาจริงๆมันก็อย่างที่บอกนะคะ อย่าลืมตัดสินใจว่าถ้าใครชอบชุดพวกเนี้ย ก็ต้องลองชั่งใจดูเพราะว่าขายถึงวันที่สิบเจ็ดตุลานะคะ คือแม่บ้านเราว่าถ้าหลังสิบเจ็ดอะไรอย่างเงี้ย มันน่าจะเปิดตัวชุดแฟชั่นช่วงฮาโลวีนชุดใหม่แน่นอน ซึ่งคือเขาก็จะแบบ เหมือนให้เราต้องเลือกเอาเองอะ่ะ คือถ้าใครจะรอก็ต้องฮึบไว้ก่อน แต่ถ้าใครแบบเอ้ยชอบพวกเนี้ยก็ต้องตัดสินใจเอาเองว่าจะจ่ายสองรอบหรืออะไรยังไงนะคะ โอเค ส่วนชุดบิดีนาย้ำอีกทีหนึ่งว่า เออขายถึงวันที่แปดตุลาคมนะคะ โอเค สำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วเด้อ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องแม่บ้านเป็นกำลังใจกันด้วยนะ สำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย